ถ่ายรูปก็ได้ลูกถ่ายรูปก็ได้
เออดีดีดีให้มึงเฮงเฮงหน่อยไว้หาเอ้ย
แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงกลายเป็นไม่ดื้อน่ารักมากเลยค่ะม
เดี๋ยว
สาม เป็นคิสมิวสิกชาวาคือไทยสตีเดสเกตฟูช็อปเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำ
ต้นเมษากูลงไปอ่ะเดี๋ยวกูจะพามึงไปอากงเที่ยวหนึ่ง ถ้ามึงไปกับกูเนี่ยเดี๋ยวมึงจะรู้สึกความแตกต่าง
พี่มัธยมชายกับพี่มัธยมหญิงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำ Love Life ซันชายกับ Love Life Square ด้าโปรเจกต์ของเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำ
นะแล้ว เดี๋ยววันที่สี่หรือหรือวันที่ห้าเดี๋ยวพาเจ้ไปหน่อยหนึ่งเพราะว่า
The Grammy Gold Singers ทุกอย่างเป็น จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official กันหมดเลย
อืม แม่ง
การ์ตูนประเทศญี่ปุ่นคือจีเอ็ม Grammy Gold ค่ะ
แม่งมีรถก็ขับไม่เป็นเนี่ย ฮะกูบอกมันแล้วไอ้เหี้ย ไปก็ไปไม่ได้กูบอกตอนเนี้ยต้องพึ่งมึงอ่ะ
มินตี้เล่นเป็นนามิดะคุณหน้าตาเหมือนที่เตโวแซ่จ๋าเปิดเพลงคืนนี้เหงาเท่ากันไหมโกไข่เสียงภาพบุญศิลป์กองสุขนายสนเสียงภาพสุกิจแซ่จ๋า
อืม ได้เพราะว่า ไอ้เจ้นี่ อ่ามันมาวันที่สองวันนี้ไปถึงใช่ไหม
โกไข่กับนายสนแฟนหล่อหน้าตาทั้งสองเหมือนมอสกับบีเอ็มค่ะส่วนแซนดี้ภาพเป็นยุมีระโมกิพิญโยชัยและนางร้องเป็นข้าวทิพย์ธิดาดิน
มันบอกมึงวันที่สี่อ่ะถ้าเองไม่ว่างหรืออะไรมันก็โทรไปเลื่อนเขา
อ๋อแซนดี้เสียงภาพเด็กหญิงชุติการอภิทูลทรัพย์อันนี้ถูกสาวตั้งกล้อง
อย่างน้อยอ่ะก่อนไอ้เจ้จะกลับมาอีกทีหนึ่งตอนตรุษจีนที่เจ้าเขาไม่อยู่เนี่ยมึงต้องพาเขาไปสักสองสามที
ส่องพฤติกรรมแฟนตอนอเต๋อมาดูย้อนหลังฮันตะเลง
วันที่ยี่สิบหกเจ้าก็ไม่อยู่แล้วหยุดเก้าวันอ่ะ
เมื่อแอบตั้งกล้องถ้าไม่เชื่อสายตาแฟนตอนอกานอไม่คิดว่าจะเห็นแบบนี้ติ๊กตอกติ๊กตอก
ยี่สิบหกถึงวันที่สี่เมษาไอ้ถึงวันที่สี่กุมภาเนี่ยนะ
ติ๊กบ่ายๆอย่างนี้ขอซ้อมมาลายสามชายนิดนึง
เขาไม่ส่งเพราะว่าเจ้าขึ้นสวรรค์
บาเรสภาพเป็นสามีตาเทจำนงเท่าสารภาพเป็นสามีตาเทจำนง
จริงๆยี่สิบหกเป็นไปได้แม่งอยากให้มึงไปส่งเจ้าพูดถึงแต่ตอนนี้เดี๋ยวดูงานก่อน
พาชมินาภาพเป็นลัดดาสุธราจันเท่าซีวามิสภาพเป็นลัดดาสุธราจัน
อืม
วุฒวันเกิดวันที่ยี่สิบก๊อฟวันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่เพราะว่ายี่สิบหกนี่เจ้าก็ไม่อยู่แล้ว อืม
ถั่วก็อร่อยละ
คนจีนก็เรียกเซ้งเจียทีอ่ะเจ้า
นะกินกับ
บิโจกับเปปเปอร์แฟนสาวหน้าตาทั้งสองเหมือนฟ้ากับพึ่งเปียก
ขึ้นสวรรค์เก้าวัน
หมูเก้านะคะบ้านปังถ้ำ
ปีนี้มันเร็วไงมึงเข้าใจไหมปีเสือมันจะเข้ามาวันที่หนึ่งกุมภา
เปปเปอร์เสียงผ้าเด็กหญิงวนิดาวงใหญ่บิโจเสียงผ้าเด็กหญิงลำธารประสมนาม
หมอดูมันอย่าไปฟังแม่งไม่รู้เรื่อง
บิโจกับเปปเปอร์ดูทางน่าจะมีนิสัยเหมือนแอเวอร์เจอร์ไทยฟินกับเจ๊ก
เสือมันยังไม่มานี่เดือนวัวอยู่
ฟินเสียงภาคก๊อปเจ๊กเสียงภาคชาติอ๋อนี่สุภาษาชวงไง
ไปไปทำงานก่อนเดี๋ยวเฮียกลับไปบ้านแล้วไปตรวจดูนะ
นี่ดวงดีนะไง
โอเคเฮงเฮงวันหนึ่งวะ
ส่วนเปปเปอร์ภาพเป็นนางธนาพรประสมศรีและนางร้องเป็นเอิ้งขวัญวรัญญา
เอารถไปส่ง
เปปเปอร์เสียงภาคพึ่งไงเหมือนบอสมูฟี่คิดไม่กิ้งเลิฟ
ห้าคันแล้วนี่อะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อเขาเหมาห้าคันเลยเหรอ
ดามาดอลเป็นเด็กหญิงพิมชยาแซ่ลิ่วอยากเป็นนางร้องเป็นผู้พวง
เหมาไปขายมึงเข้าใจไหม
รู้แล้ว
ห้า
ดวงจันทร์
ว่าคือวันนั้นที่พี่ว่าก็คือคนนี้เหรอ
คันเนี่ยเขาเป็นอู่รถเออ
ฟอร่าชิปแอนด์สกิป
มันเป็นเพื่อนกับไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งมันไม่มีให้คนอื่นหมอดผ่อน
ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนกับเด็กหญิงสุพรรษาแซ่จ๋าว ฮาร์โมนีเป็นนางฟ้าใจดีอันนี้เป็นเด็กหญิงนิชนาแซ่จ๋าว
ก็คือว่าเดี๋ยววันเนี้ยมันทยอยส่งไปสามคันก่อน
อ่า
โซลาร่าวิหารัตสปาร์เคิลนิตายา
ให้เขาผ่อนหกเดือน
ห้า
รวมแล้วก็ประมาณสองแสน
ห้าคันเนี่ย
แม่ดูนี่สิ
ห้าคันหกเดือน
เกือบสองแสน
พาชมิน่ากับบาเรสแฟนสาวหน้าตาทั้งสองเหมือนกับกิฟกับจิดาพรเปียก
แล้วก็กำลังคุยอีกสองคัน มัน
แองเจลิน่าหนูนานาบาเล่กับหนูอลิส
แต่ละคนเนี่ยแม่งมันเดินอากงไม่เป็นเนี่ย
หน้าตาทั้งสองเหมือนมินตี้กับนุกเปียกอันนี้นิติวุฒิแซ่จ๋าวอันนี้แฟน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปเพราะพี่พูดอย่างนี้เขาก็รู้แล้วเดี๋ยวเขา
แองเจลิน่าเสียงภาคธัญ
เดี๋ยว
ก็ไปมาเขา
ญารัตน์ชช
วันที่กูลง
ก็ต้องไปอยู่แล้ว
เจริญอลิสเสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล
ไปอ่ะกูพามึงไปเที่ยวหนึ่ง ถ้ามันไปอ่ะกูว่ามันจะรู้
วุฒิวันเกิดวันที่ยี่สิบ
ตรงอากงเนี่ยเราต้องมีใจอ่ะ
ก็วันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
มีใจไม่ใช่ว่าใจอย่างที่พวกมันคิด ดงอาม่าดงอีกไอ้เจ้ก็ไม่รู้ไม่มี
บิโจสอบอันดับได้ที่ยี่สิบเอ็ด เด็กหญิงลำธารประสมนาม
บ่อซินที่จะเอาแต่ดั้ง
บิโจเป็นฟินฟินเสียงพระไอ้ก๊อฟไง ถึงเลข สอบอันดับได้ที่
คอหมู
บอก
สิบ
ย่างนะ
ก็แล้วกันโอ้ยคอหมูย่างน่ากิน
ห้าเด็กชายทิเตวุฒิแซ่จ๋าช่วยช่วยทิเตวุฒิว้ายไงส่วนบิโจนั้นเป็นลำธาร
นี่ไงมาแล้ว
เออ โอ้ยตี้มาแล้วไข่ดาว นะกินไข่ดาวเปล่าๆไปก่อน
ตี้กินเลย
นี่เด็กชายณัฐพงษ์แซ่จ๋านะคะ
แล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าว
อ่ะตี้กิน
บิโจสอบอันดับได้ที่ห้าเอ็ดเด็กชายณัฐพงษ์แซ่จ๋าเพลงยอน้องลอไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันเสียงภาคเวฟอิซาแมรี่เสียงภาคผู้เสไง
มีข้าวเหนียวลองกินดูดิข้าวเหนียวอ่ะ พี่รอ พี่รอข้าวเหนียวใส่ไอ้แซนด์วิชกำลังจะกิน
เดี๋ยวมันกินนี่อิ่มมันก็ไปกินไอ้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมันจะไปกินเฟรนช์ฟราย
แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงรักไข่ดาวกรอบที่สุดในโลกไข่ดาวเสียงภาคเด็กหญิงภัทรดีโอราชื่นส่วนดัมเบิลดอร์ภาคเป็นนก
กินได้แล้วกินได้แล้วหิว
เชชนกยามา แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงแนะนำตัวละครของเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำไทยสตีเดสเกตฟูลช็อต
จิ้มแจ่ว เดี๋ยวรอก่อนรอไอ้นั่นมา
อืม ก็วางอย่างนี้ก็ได้
บิจอเสียงภาคเด็กหญิงลำธารประสมนาม
อร่อย อร่อย
นี่ไงมันจิ้ม
อร่อย
เรื่องหนีเที่ยวโดน
แจ่ว
แค่วางไว้ตรงนั้นมัน
ตีมภาคสีดาสีดาเป็นปัญญวัฒน์
กูนี่แหละจะกินแจ่ว
อันนี้